ก็แล้วแต่ค่ะแล้วแต่ความคิดของเขาแต่สำหรับแม่และน้องๆอ่ะพวกเราเต็มใจดื่ม เพื่อที่จะไม่ให้คลางแคลงใจกันไม่ให้แคลงใจกัน
บริสุทธิ์ใจจากใจเราที่ว่าเราไม่ได้ทำ เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
มันก็เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะแต่สำหรับแม่นะคือแม่เต็มใจที่จะพูดแล้วก็อยากจะพูดเขาจะไปเรื่องอะไรก็เรื่องของเขา ที่แม่มาดื่มที่นี่เพราะว่าอยากรักษาความสัมพันธ์พี่น้องไว้ เพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจค่ะ แล้วลูกแม่เสียชีวิตนะ ลุงพลก็จะไปสาบานเกี่ยวกับอะไรของเขาก็แล้วแต่เขา
ตำรวจไม่มีหลักฐานก็จับแม่ไม่ได้หรอก เราไม่ตั้งใจให้มันเกิดเรื่องนี้ขึ้น
ว่าถ้าเขาเป็นคนร้ายจริงเอาตรงไหมแม่ไม่เชื่อแต่ถ้าเขาเป็นคนร้ายโดนออกหมายจับจริงก็ต้องยอมรับตามกระบวนการแต่ส่วนตัวยังไงแม่ก็ไม่เชื่อค่ะตอนนี้หลายคนอาจจะเชื่อแต่แม่กลัวบอกว่า มันก็มีโอกาสเป็นไปได้ว่าลุงอาจจะกลายเป็นแพะหรือไม่แต่แม่มั่นใจนะคะตำรวจเขาทำงานกันเต็มที่อยู่แล้วแต่ถ้ามันมีการจับแพะก็คือจับลุงพลแม่เนี่ยแหละจะไปเป็นพยานชั้นศาลให้กับลุงเองเพราะในช่วงเวลาที่ช่วงเช้าอ่ะอย่างที่ลุงบอกแม่ลุงแล้วก็ป้าอยู่ด้วยกันที่สวนยางพาราตอนนี้สงสารมากอยากให้กำลังใจครอบครัวของลุงพลด้วยค่ะ
แม่สงสารลุงพลค่ะแม่กลัวลุงพลเป็นแพะ สงสารพี่สาวและหลานก็เครียดจนไม่สบายค่ะ ลูกลุงพลคนโตเครียดจนไม่สบายก็สงสารพี่ค่ะ ถ้าลุงพลเป็นคนร้ายตัวจริงแม่จะไม่เสียใจค่ะ แต่ถ้าเขาโดนจับแพะถ้าเขาไม่ใช่คนร้ายตัวจริงแต่ว่า เนื่องจาก พยานแวดล้อมหรือหลักฐานอะไรต่างๆที่แบบว่า เหมือนว่าเขาจะใช่ อะไรแบบนั้นแหละค่ะ และทำให้เขาต้องยอมรับว่าตัวเองเป็นคนร้าย แต่แม่คิดว่าคงไม่เกิดขึ้นหรอกค่ะอยากให้กำลังใจป้าแตนกับลุงพลด้วยว่า ใช่ก็คือใช่ไม่ใช่ก็คือไม่ใช่ค่ะขอให้สบายใจเถอะ อย่าเครียดให้มาก แล้วก็ แม่อยากบอกพี่ว่า ขอให้มั่นใจในการทำงานของตำรวจค่ะท่านต้องเชื่อในหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ด้วยไม่ใช่แค่พยานจะมาบอกว่าลุงพล
ลอง FC ลองคิดดูว่า วันที่น้องหายน่ะ วันที่น้องหาย ลุงพลไปไหนป้าแต๋นไปไหน ลุงพลไปกรีดยาง ลุงพลไปวัด GPS อยู่กับ แม่สาวิตรีอยู่กับป้าแต๋น วันตอนเช้าน่ะ ตอนเช้าตาขี่มอเตอร์ไซค์ขึ้นไปหาหลาน ชมพู่ที่บ้าน7 โมงกว่าๆ ไปไล่กับตาไหมถามชมพู่ ชมพู่บอกไม่ไป บอกไม่ไปดูแท็บเล็ตอยู่ดูการ์ตูนอยู่ แล้วก็พี่สดิ้งเขาก็นอนดูโทรศัพท์อยู่ นอนเมฆนอนความหน้าแหละ ตาก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงมา แล้วก็มารับเอายายก็ออกไปนาประมาณ8 โมงกว่า แล้วก็ออกไปกับนาก็ไปเห็นเขาแม่ชมพู่ป้าแตนลุงพลเนี่ย เขาทำงานอยู่ที่ ก็ ตาก็จะเล่าต่อแต่ไม่รู้เล่าไปถึงไหนเนาะมันจะกี้เนี่ยเล่าไปถึง ป้าถอนตะมอกเนาะมาช่วยหยอดน้ำกรด หยอดน้ำกรดให้กับ ช่วยป้าแตนกับลุงพล หลังจากนั้นก็ สงสัยมีเสียงโทรศัพท์เข้ามาแหละหาแม่เขาแม่ชมพู่แหละแล้วแม่ชมพู่ก็เดินมาหายายที่เถียงนา เดินมาหายายที่เถียงนา แล้วต่อมาก็ ตาก็ ลงไปทุ่งนา พอขึ้นมาจากทุ่งนา ประมาณ3 โมงกว่าๆก็เลย ยายเขาว่าหลานหายนะหลานหายนะแม่เขามาบอก แม่นะแม่นุชนะแม่ชมพู่นะมาบอกยาย ว่าหลานหาย เดี๋ยวให้พ่อให้ตาเข้าไป ก่อนเข้าไปหากับลูก กับชาวบ้านเขา แล้วป้าแตนกับลุงพลล่ะป้าแตนกับลุงพลก็เข้ามา อาบน้ำแล้วก็ แต่งตัว ก็ไปรับพระที่วัดถ้ำพระเอก ไปรับพระที่วัดถ้ำพระเอกแล้วก็ ไปส่งพระ ที่ตามที่เป็นข่าวเคยได้ยินมานั่นแหละ ไปส่งพระ แล้วกลับมาก็ บ่ายโมงบ่ายสองประมาณบ่ายสองเลยนะคือตาจำเวลาไม่ได้ตรงนี้เลย ทำให้ตามั่นใจ ว่า เขาไม่ได้ทำ เขาไม่ได้ทำ เขา จน ก็ ไม่ขายลูกขายหลานกินหรอก เขาไม่ทำแน่นอน ในความรู้สึกในความคิดแล้วก็ในความ